สุริโยไทย ราคาครับสุริโยไทย 55 60ครับสุริโยไทยอ่ะ พร้อมแล้วเข้าที่ครับสุริโยไทย ขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับให้กับทีมงานสุริโยไทยแล้วก็เจ้าภาพด้วยครับ คุณวีรศักดิ์หัสกันนะครับให้การสนับสนุนบั้งไฟแสนบั้งนี้นะครับขอให้มีความสุขเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับพร้อมไปอ่อนๆยอดหรือยังไงครับฮะก็ดูไปก่อน
เห็นอยู่บ่
ขอเสียงปรบมือให้วีรศักดิ์หัสกันลูกตะไทยใจตังหน่อยนะครับ
เห็นอยู่บ่ ซูมได้อยู่บ่ ฮะ มันซูมอัตโนมัติ
จวดพี่น้องปีนี้สามบั้งนะครับสามบั้งปีนี้นะครับ โน้มมาครับบั้งใหญ่ครับดินลากโน้มตัวมา
เบิ่งไฟมันซะ
โอ้พลาดแล้วพลาดเลยนะครับบั้งใหญ่ครับฮะ
มันต้องเปิดเบิ่ง ที่หลังครับ มันซูมอัตโนมัติ
ไม่เหมือนบั้งเล็กหรือบั้งใหญ่ครับเพราะว่าน้ำหนักเยอะครับ อ้าวบั้งต่อไปครับมาครับลากมาอยู่ครับสุริโยไทย55 60